สบายดีสบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอน มาพบมาพ้อกันคือเก่าอีกแล้วกับบ่าวขวัญ บ้านนา มื้อนี้ก็เข้าเป็นวันที่ห้าแล้ว สำหรับดำนาปะลุงเอ้ย ก็ยังบ่ทันได้หลายเนาะ ได้นิดเดียวปะลุงเอ้ย มื้อนี้ แม่ยายเพิ่นประดับซอย แม่น้องมวยลงมือด้วยตัวเองว่าซั่น ก็ซั่นแหละบ่แล้วเพิ่นว่า บรรยากาศตามท้องไร่ท้องนาปะลุงเอ้ย ยาย เพิ่นก็เอาหลานผู้ใดผู้
สบายดี พี่น้อง กล้วยมากล้วยล้าน
น้องวาคิม อยู่เถียงไร่เถียงนาคือเก่า พูน ได้ยินแต่เสียงน้องวาคิมปะลุงเอ้ย บ่อยู่เพิ่นว่า เจอหน้าของแท้ แข็งเป็นแข็ง เฮาก็สิได้ดำนาเสียงห่างนี่ปะลุงเอ้ยเพราะว่านาไร่นี่มัน มันเป็นนาอันนะ บ่าวขวัญก็เอาออกเสียงห่างนี่หน่อยหนึ่ง มันเป็นนา เอาจริงกับมันหน้าน้ำเนาะ แต่ก่อนเขาก็ดำที ทางแข็ง สามคนคือเก่าสี่คนถึงบ่าวขวัญนี่แหละ
แห้งจนโงมใจ
พูน แม่ยายเพิ่นว่าแข็งแห้งเพิ่นว่า
ไม่เข้ามา
จุดสะเนือน ไปเบิ่งไกลๆกันเลยปะลุง หน้านานี่แหละ อันนี้ก็แม่นปะลุงนี่หน้าบ่าวขวัญนี่ก็แม่นนี่ แล้วก็ทางเทิงอีกนะ สองไร่ ทางด้านตะกร้าก็สามไร่ เหลือส่ำนี้แหละหน้าเราก็ได้ แต่ว่ามาเจอของแท้เจอสนามบินใหญ่ ดำไปนำแนมหลังไปนำ ท่อไปนำ มาพื้นหน้าบ่ควันกับปะลุงเอ้ยผู้แหละผู้ ขี้เม่มผู้แหละ ปันกันกับเอื้อยกับน้องนะเอื้อยครับมีกันอยู่สองคนปะลุงเอ้ย คือละสาวสร้างหรือว่าป้าสร้างนั่นแหละกับ แม่ของแม่น้องเดือนเพิ่น ก็ได้ผู้ละเล็กผู้ละน้อย หลังจากที่ปันกันเสร็จเป็นเรียบร้อย เฮาก็เฮ็ดเฮ็ดนานะปีนี้เฮ็ดนา เฮ็ดไผเฮ็ดมัน ส่วนปลาสร้างปลาสร้างเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดปะลุง ปลาสร้างเพิ่นบ่ได้เฮ็ด มันแข็งแห้งบ่แม่ ดำไปนั่นย้อนไปนำ หัวผู้มือบ่ควันนี่โอ้ยจนอันน่ะเบิด บ่ปกติบ่ควันว่าหน้าไฮ่นี่มันเป็นหน้า คล้ายๆหม้อกระทะนี่แหละปะลุงเอ้ย เพราะแถวของนี่มันสิน้ำบ่ถึงเนาะ ส่วนแถวกลางนี่น้ำมันสิหลายนี่ถือว่าน้ำหลายขนาดเลยแถวกลางนี่ เขาเลยเอิ้นว่าหน้าไฮ่หม้อกระทะ บ่หม้อกระทะนี่ได้มัน นู่นแต่แถวกลาง น้ำนี่ก็มีแต่แถวกลางปะลุงเอ้ยแถวของนี่บ่มี เมื่อคืนนี้เฮาก็ลุกแต่ตีหนึ่งพู้นแหละปะลุง ลุกตีหนึ่งมา ดูดน้ำหรือว่ามาสูบน้ำใส่ ให้หน้าแนวว่าสีดำเนาะมื้อนี้ สูบน้ำมาปะทะกับฝนตกอีกบาดนี้ ก็เลยเฮ็ดให้ดินแข็ง บางคนก็บ่สามารถที่จะกวดลงได้ เพราะหากับ ปีแรกที่ได้จับรถไถ ไถนาก็เส้นๆทั่วๆปะลุงเอ้ย ก็แม่นเฮ็ด ก็แม่นว่าบ่มีอัน พี่น้องมาซอยก็โอ้ยยำบ่แล้วดอก อันนี้เพิ่นมาซอย ก็เลยพากันจัดหนักมาหาวันแล้ว คันสิแม่นหาวันแล้วแหละเนาะ ฝนตกแล้วบัดมาแดดปะลุงบาดนี้ อื้อหือหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน เพื่อสิได้ข้าวแต่ละเม็ดเหมือนมันสิได้ง่ายๆเด้อปะลุงเฮ็ดนาให้เฮ็ดนานี่ก็ได้ใช้ทั้งเงินใช้ทั้งแรงถ้าเราเงินบ่พอเนาะหรือว่าอันนั้นมันก็สิไปบ่รอด
โอ้ กระดาษแตกนะ
ฝนสิตกแล้วบัดนี้
หมวกห้าเด้หมวกไม่ไล่นะ
มาทางด้านนี้กันต่อปะลุงขึ้นไปเบิ่งลูกชายก่อนว่านี่หลับแล้วบ่ป๊าดยายเพิ่นลุยน้ำออกมาเอาหลานมื้อนี้น้ำมากมาเบิ่งดูนอนแล้วบ่
มาก็นอน
ป๊าดแอบเก่งขนาดเดี๋ยวนี้ปะลุงเอ้ยปองนมเป่านี่ครับบ่มีนมนี่ถิ่มปึบแล้วบ่
อืม เห็นแล้วแหละ
พูนขาก็ได้
ดื้อคันโอ่งดอกมามือแต่เต้น
ดีดเต้นนะบ่
เออเจ้าโลดเอากระบอกแห่ที่เจ้าก็คนโซ่อยู่แล้ว
แม่ใหญ่เพิ่นก็บ่ค่อยสบายปะลุงเอ้ยเพราะว่าเราก็ยากบ่จักจากลงไร่ลงนาบ่จักจากดำนาบ่จักจากอันหลายอย่างเมื่อวานนี่เกือบเป็นลมบ่ขวัญฮะนอนก็บ่เต็มอิ่มเพราะว่าลุกแต่ตีหนึ่งสูบน้ำใส่ไร่ใส่นา ยายเพิ่นก็ออกมาเอาหลานได้ยินว่าอยากไปตึกกันสะดุ้งเพิ่นว่า
คือก็ย่อมาขึ้นแล
อยากไปยก้ญ้อน่ะบ่
ว อืม
ไปก็บ่ได้แหล้วยังบ่ค่อยสบาย
เจ็บในท้องเจ็บหน้าอกกินข้าวก็บ่แซ่บกินข้าวมื้อละสี่ห้าคำ
เอฟ ซี เพิ่นก็แนะนำมาว่าให้เราไปซื้ออันยาหยังก็จุกเสียบอิหยังให้ยาย แต่ว่าอยู่ลาวเราคือบ่เห็นเนาะบ่เห็นมี
เจ็บเบิดหน้าอึกนี่เจ็บหมุบหมุบหมุบกลางคืนก็นอนก็บ่หลับกินหยังก็บ่แซ่บกินหยังก็ซื่อๆอยู่
ผู้ใหญ่เพิ่นไปไสยาย
พ่อใหญ่เพิ่นก็เป็นหวัดเป็นไอจักแนวใดหยังวะ
อยู่เรือนบ่
เออ
เพิ่นก็เผาเรือนปะลุงเอ้ย
เฒ่าเฮือนก็แม่นเพิ่นก็เป็นหวัดไอหลังจากอันเป็นขี้ขะเยอะหืดแล้วก็บัดมาเป็นหวัดเป็นไข้ต่อจะโอ้ยมีแต่ผู้เจ็บผู้ชู
เอาล่ะปะลุงคนนี้ก็สมมาพระควรแล้วก็จะลาคลิปไปเพียงเท่านี้ปะลุงี
สบายด พี่น้อง
พอกันโอกาสหน้านะปะลุงเนาะคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวขวัญด้วยเด้อปะลุงเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวขวัญบ้านนาคือเก่าปะลุงเอ้ยจังได๋ก็พ้อกันโอกาสหน้าสบายดี